ส่วนการเลือกเอ่อส่วนเรื่องของการแจกคูปองกสทช.ก็ได้มีการเลื่อนการแจกคูปองส่วนลดซื้อ set top box ในปลายเดือนกันยายนนี้แทนนะคะพร้อมกับมีมติกำหนดคุณสมบัติบริษัทที่เข้าร่วมโครงการว่าต้องมีทุนจดทะเบียนไม่น้อยกว่า ห้า ล้านบาทค่ะ ภายหลังการประชุมบอร์ดกสทช.ที่ประชุมบอร์ดมีมติเห็นชอบการกำหนดคุณสมบัติของผู้เข้าร่วมโครงการเพื่อจำหน่ายเครื่องและอุปกรณ์รับสัญญาณโทรทัศน์ภาคพื้นดินในระบบดิจิทัลหรือว่า Set Top Box และกระบวนการคัดเลือกผู้เข้าร่วมโครงการ โดยกำหนดให้ผู้เข้าร่วมโครงการจะต้องเป็นผู้ได้รับอนุญาตจากกสทช.ต้องมีทุนจดทะเบียนไม่น้อยกว่า ห้า ล้านบาทกำหนดวางเงินประกันร้อยละห้าของจำนวนคูปองที่ขอรับสติกเกอร์รับรองและจะต้องมีจุดบริการทั่วไปอย่างน้อยจังหวัดละสี่แห่ง นอกจากนี้ที่ประชุมยังเห็นชอบกรอบวงเงินในการจัดพิมพ์คูปองที่กสทช.มีมติเห็นชอบในราคา หกร้อยเก้าสิบ บาทจำนวน สิบเอ็ดล้านห้าแสนใบคิดเป็นมูลค่าโครงการรวม หนึ่งร้อยหกสิบห้าล้านห้าแสนบาทซึ่งจะเบิกจ่ายจากงบประมาณค่าใช้จ่ายของสำนักงานกสทช.ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยหลังจากนี้สำนักงานกสทช.จะนำเรื่องเสนอต่อคสช.ผ่านคณะกรรมการติดตามและตรวจสอบการใช้จ่ายงบประมาณภาครัฐหรือคตร.ต่อไป ส่วนการแจกคูปองเบื้องต้นจะแจกในจังหวัดที่มีสถานีหลักในการให้บริการโครงข่ายทีวีดิจิทัลครอบคลุมเฟสแรก สิบเอ็ด จังหวัดคิดเป็นร้อยละห้าสิบของครัวเรือนที่จะได้รับสิทธิ์เบื้องต้นคาดว่าสามารถแจกคูปองได้ภายในปลายเดือนกันยายนนี้จากเดิมที่กำหนดไว้ในวันที่ สิบห้า กันยายน สำหรับคูปองเงินสดส่วนลดสามารถใช้แลกซื้อ set top box และทีวีดิจิตอลที่มีภาครับสัญญาณในเครื่องเท่านั้นไม่สามารถแลกซื้อกล่องระบบทีวีดาวเทียมและกล่องระบบเคเบิลโดยจะแจกจ่ายให้กับประชาชน ยี่สิบสอง ล้านครัวเรือนค่ะ ดูเหมือนจะล่าช้าออกไปอีกแล้วนะคะสำหรับการแจกคูปองดิจิตอลซึ่งตอนแรกกำหนด สิบห้า กันยายนนี้แต่ว่าก็ต้องเลื่อนไปเป็นปลายเดือนกันยายนอย่างเร็วที่สุดนะคะซึ่งจะถึงมือผู้รับประชาชน สิบเอ็ด ล้านครัวเรือนในพื้นที่ให้บริการ สิบเอ็ด จังหวัดนำร่องก่อนขณะที่ความพร้อมในการมีกล่อง set top box ก็ให้ประชาชนสามารถแลกได้ในช่วงต้นเดือนพฤศจิกายนค่ะระหว่างนี้จะมีกระบวนการมีขั้นตอนต่างๆอยู่บ้างเหมือนกันรายละเอียดค่อนข้างจะเยอะนะคะวันนี้จะพูดคุยกับคุณฐากรตันทสิทธิ์เลขาธิการกสทช.ค่ะคุณฐากรสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณธีรัชตาครับ
ค่ะสรุปแล้วในช่วงกันยายนนี้จะได้รับแจกแน่นอนนะคะคุณฐากร
คือกระบวนการเนี่ยนะครับเรามีความพร้อมในการที่จะแจกตั้งแต่ปลายเดือนกันยายนนะครับแต่เพียงแต่ว่าติดตรงที่ว่าผู้ให้บริการด้านกล่องก็คือผู้ประกอบการทางด้าน set top box เนี่ยนะครับ
ค่ะ
จะสามารถนำกล่องเนี่ยมาวางบนตลาดได้ในวันที่หนึ่งกันหนึ่งพฤศจิกายน
ค่ะ
นะครับซึ่งตรงนี้เรากำลังทำความเข้าใจร่วมกันอยู่นะครับว่าเราอยากจะให้มาวางกล่องเนี่ยสักวันที่สิบหกตุลาคมย่นระยะเวลามาอีกห้าวัน นะครับซึ่งถ้าวางกล่องออกไปได้ภายในวันที่สิบหกตุลาคมเนี่ยคูปองที่เราแจกออกไปปลายเดือนเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็คงจะไปนำส่งถึงประชาชนก็คงประมาณต้นเดือนกันยายนนะครับก็มีระยะเวลาสักประมาณหนึ่งสัปดาห์ในการที่ประชาชนจะเตรียมตัวในในการที่จะนำไปแลกณจุดแลกเปลี่ยน
ค่ะ ค่ะ
ที่ทางบริษัทกำหนดไว้ จังหวัดอย่างหนึ่งก็คือจังหวัดหนึ่งไม่น้อยกว่าสี่แห่งนะครับซึ่งตรงนี้จะเป็นการประชาสัมพันธ์ที่เข้าใจระยะเวลาที่ที่สอดคล้องกันนะครับซึ่งตอนนี้ทางสำนักงานกสทชในขณะนี้นะครับได้พยายามเร่งเรื่องนี้อยู่นะครับเร่งเรื่องก็คือหนึ่งก็คือเราพยายาม
ค่ะ
เดิมเนี่ยนะครับเราคิดว่ากระบวนการทั้งหมดเนี่ยจะดำเนินการให้เสร็จสิ้นภายในสิงหาคมนี้แล้วก็จะมีการประกาศให้ผู้เข้าร่วมโครงการเข้าร่วมโครงการได้ภายในเดือนต้นเดือนกันยายนขณะนี้
ค่ะ